สวัสดีครับผมอายุธคาครับผมวันนี้ขอนำเสนอรถสภาพ1ใน100อีกสัก1คันนะครับผมเป็น Honda Civic Dimension นะครับผมเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับผม เจ้าของเดิมประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับผมคันนี้ลูกค้าเพิ่ง service ใหญ่ไป ไม่ต่ำกว่า 60,000 บาทไม่นานเองนะครับผม2เดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับผมเนื่องจากลูกค้าคันนี้นะครับผมซื้อรถผมไปแล้วรอรถป้ายแดงนะครับผมตอนนี้เขาได้รถป้ายแดงแล้วนะครับเขาทำเอาไปทำเพื่อที่จะเอาไปใช้งานวิ่งต่างจังหวัดเยอะๆนะครับผมต้องบอกเลยว่าเยอะๆรถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมลูกค้าเอาไป service ใหญ่นะครับระหว่างรอรถป้ายแดงตอนแรกเขาจะได้รถป้ายแดงภายในปีหน้าแต่เขาดันได้ภายในปีนี้นะครับก็เลยขายกันมานะครับผมเอามาว่ากันเรื่องรถดีกว่าครับ Honda Civic Dimension สีน้ำตาลนะครับผมสีสันโดยรวมสวยงามมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเล็กน้อยรถบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำทำการสปาภายในสปาห้องเครื่องขัดเคลือบสีแล้วอย่างดีนะครับผม นี่นะฮะ สิ่งที่ลูกค้า service ไป ใหญ่ๆเลยนะครับ เปลี่ยนฟิล์มรอบคัน ยางเปลี่ยนใหม่แบตเปลี่ยนใหม่ คันนี้มาพร้อมกับประกันชั้น3บวกด้วยนะครับภาษียาวถึง65ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่เนื่องจากหมอง ลูกค้าจัดเต็มนะครับผมนี่นะฮะเพราะแกจะเอาไปใช้งานเองแต่แกได้รถป้ายแดงมาเลยไม่มีที่จอดนะครับผมตอนนี้ นี่นะฮะภายในสวยใสสะอาดนะครับเบาะหนังกำมะหยี่เดิมโรงงานนะฮะไม่มีไรฝุ่น ผ่านการอบโอโซนฆ่าเชื้ออย่างดีเรียบร้อยแล้วนะครับผมระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบเนียนๆเลยนะครับรถคันนี้ไมล์วิ่งแค่170,000นะครับผมนี่นะฮะ หายากนะครับผมสภาพแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะ ยางเป็นปี21ด้วยนะครับผมแบตก็ปี21นะครับเพิ่งเปลี่ยนนี่นะฮะสวยงามนะครับผม เกียร์ออโต้เปลี่ยนไม่มีกระตุกช่วงล่างไม่มีดังเลยนะครับผมนิ่งเงียบไม่ต่างจากรถป้ายแดงเลยนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับบอกเลยเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ถ่ายหมดแล้วนะครับนี่นะฮะ รักษาอย่างดีนะครับผมสมุดรับประกันคู่มือทุกอย่างอยู่ครบนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะฮะลูกหมากโช้คอัพหน้าอะไรพวกนี้นี่นะครับมีบิลบางบิลที่ไม่ได้ใส่มาก็อีกหลายรายการเลยนะครับผมนี่นะฮะ วิทยุก็เปลี่ยนเป็น USB Bluetooth ด้วยนะครับผมนี่นะฮะ สวยงามครับผม เอาไปสามารถใช้งานได้เลยขับขี่ทางไกลไร้ปัญหาแน่นอน เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ สตาร์ททีเดียวติดแอร์เย็นฉ่ำ เครื่องไม่มีสะดุดนะครับผม สายพาน timing เช็คหมดแล้วนะครับผมนี่นะฮะ ลูกค้าสวิตหมดแล้วนะครับ นี่นะฮะเครื่องนิ่งเงียบนะครับผมคอยก็เพิ่งเปลี่ยนด้วยนะครับผมนี่นะฮะแบตก็ใหม่กิ้งเลยนะครับผมเอาไปเรียกได้ว่าแทบไม่ต้องใช้อะไรไม่ต้องทำอะไรแล้วเลยนะครับผมนี่นะฮะ service มาให้หมดแล้วทุกอย่างชุดใหญ่เลยนะครับผมนี่นะฮะ เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับไม่ต่างจากรถป้ายแดงเลยนะครับผมบอกเลย สภาพแบบนี้หายากนะครับผมลูกค้าผมทำถึงนะครับ นี่นะฮะใครหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังไม่ต้องมีอะไรให้ติเลยนะครับเลี้ยวทรงเลี้ยวซ้ายไม่มีดังโยนหลุมแรงๆก็ไม่ดังเลยนะครับยางใหม่นะครับผม นี่นะฮะถามบางคนถามยางใช้ได้อีกนานไหมบอกเลยว่ายางใหม่ครับเพิ่งเปลี่ยนปี21ครับผม นี่นะฮะ สวยงามครับประกันชั้น3บวกก็มีเอาไปใครหารถใช้งานอยู่นะครับผมหัดขับขี่รถยนต์นะครับมีประกันให้พร้อมอย่างนี้นะครับเอาไปใช้งานสบายๆนะครับลูกหลานใครอยากได้รถไปเรียนมหาลัยนะครับกำลังจะเปิดแล้วหรือไปเรียนโรงเรียนนะครับส่งเฒ่าคนแก่ไปทำงานเดินทางข้ามจังหวัดนะครับมองคันนี้ไว้เลย รับรองสวยแน่นอนนี่นะซอกทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ ให้ดูกันจะๆแบบจุใจกันไปเลยนี่นะฮะ ไม่อยากทำคลิปยาวนานเกินไปนะครับ ไม่อยากจะโม้มาลองดูคนของจริงได้เลยนะครับผม รถอยู่พุทธมณฑลสาย2กรุงเทพและปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดคิดค่าส่งตามระยะทางหรือว่าแล้วแต่ตกลงนะครับสามารถส่งได้ทั่วประเทศนะครับผมนี่ฮะอยู่ซอกมุมไหนในโลกก็ไปส่งได้หมดนะครับผมถ้ารถไปถึงนะครับผมนี่นะฮะ ให้ดูกันจุใจเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับมาชมกันในส่วนของภาพนิ่งสวยๆบ้างนะครับ จากที่ดูในส่วนของคลิปนะครับ ได้สตอรี่ได้เรื่องราวของการที่ได้รถมานะครับ ลองมาชมในส่วนของภาพที่ผมจะชี้ชัดได้ว่ามันสวยได้ขนาดไหนและมันน่าสนใจได้หรือเปล่านะครับหลังคาเงาดูครับทำสีไว้ให้เรียบร้อยสวยงาม เรียกว่าอย่างที่แจ้งมานะครับ เบื้องต้นใครได้คันนี้ไปใช้อีกยาวๆครับ เพราะว่าเขาเก็บชุดใหญ่ไปแล้วครับ เกือบ 60,000 นี่ไฟใหม่ทางแท่นเครื่องช่วงล่างยาง โอ้ได้ครบครับ คันนี้ก็เอาไปใช้ยาวๆนะครับ 125,000 บาทนี่ ใช้ยาวจริงๆครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเบาะผ้านะครับกำมะหยี่จากโรงงานสภาพสวยครับ เนียนๆแน่นๆ ไม่มียับย่น มีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลานะครับสำหรับสี แต่ก็ ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับรถมือสองหรอกครับ มือหนึ่งนี่ขับออกไปไม่กี่วันก็โดนรอยแล้วครับ ลองชมดูนะครับ ถ้าสวยถูกใจ ชอบเอาไว้ใช้งานรุ่นนี้อึดอยู่แล้วครับ ใช้งานง่าย ปกติเขาก็ติดแก๊สกันนะครับ ใช้งานกันแน่นๆ นิ่งๆ เยอะแยะ นี่รถแบบทำมาใหม่ทั้งแทบจะหมดแล้ว รับรองเอาไปใช้นี่สบายครับ ลองชมดูได้นะครับ ตัว Dimension นี่เป็นที่นิยมครับ ราคาตอนนี้ถือว่าดีงามครับสำหรับคนที่เล่นรถมือสองได้ทรงรถหรู สภาพสวยใส เอาไปใช้งานได้ยาวๆครับ ขับไปไหนก็สบายครับ ราคาแสนต้น แบบนี้ไม่ต้องกังวลเลยครับ แล้วด้วยสภาพนี้เขาจัด เก็บงานมาให้เราเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ เอาไปใช้งานสบายครับ ลองชมดูนะครับสำหรับผมก็เพียงนำเสนอนะครับ ส่วนการคัดรถหรือหารถมาลงในช่องเนี่ย ก็พยายามทำให้หลากหลายที่สุด แล้วคัดรถสวยๆที่แบบเอาไปใช้งานได้จริงครับ ไม่ต้องไปเก็บเยอะ เพราะรถมันมีมากมายในตลาดที่เขาขายกันมา วันหนึ่งนี่ผมผ่านตาเป็นร้อยคันนะครับ กว่าผมจะคัดมาได้วันละ10กว่าคันเองนะครับ เอามาให้พี่น้องได้เลือกได้ชมเนี่ย คัดแล้วคัดอีกคัดจนตาแห้งเลยครับ ลองชมดูนะครับ ถ้าสวยถูกใจ เอาไปใช้ได้เลยครับคันนี้ แล้วอย่างคนนี้ก็คัดรถดีครับ เขาก็ ดูแลก่อนขายให้เรียบร้อย ซึ่งคนที่ได้ไปก็สบายครับ ใช้ยาวๆ เพราะบางครั้งบางทีอ่ะเวลาเราซื้อรถมือสองเนี่ยครับมันต้องมีเก็บมีทำนะอันนี้มันไม่ต้องเก็บทำแล้วครับ มันชัดมาเลยว่าใช้งานยาวๆ สภาพสมบูรณ์นะครับ เดิมบางไม่มีโดนหนัก ระบบภายในก็ Central Lock Airbag ABS อยู่แล้วครับ เอาไปใช้งานคุ้มแน่นอน ไม่ต้องไปซื้อ 200,000 300,000 400,000 ก็ได้ครับ ที่ผมเอามาให้ลงดูแบบผ่อนๆน่ะ ถ้าเราชอบแบบนี้จัดแบบนี้ครับ ไม่ต้องผ่อนก็ใช้งานยาวๆครับ 5 ปี 10 ปีก็ใช้ได้ ถ้าเราดูแลมันดีๆครับ รถนี่มันขึ้นอยู่กับเจ้าของครับ ถ้าเราใช้มันดูแลทนุถนอม โอ้ยใช้กันได้อีกเป็น 5 ปี 10 ปี ลองชมดูก่อนนะครับสำหรับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ให้เขาขับส่งได้นะครับ ถ้าใครอยู่ไกลจริงๆ ไว้ใจได้ครับ เงินอยู่ครบรถถึงบ้านแน่นอน โอเคนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและเข้ามาชมคลิปนะครับ กราบขอบพระคุณจากใจครับผม สวัสดีครับ